เสริมคางด้วยซิลิโคนขายาวจะทำให้ได้รูปคางที่สวยเนียนไร้รอยต่อจริงหรือไม่ คลิปนี้หมอมิวจะมาไขความลับของซิลิโคนคางแบบขายาวให้ฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ หมอมิวsomekoนะคะ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอในการทำคลิปดีๆออกมาด้วยค่ะ เสริมคางด้วยซิลิโคนขายาวสวยที่สุดไม่จริงเสมอไปค่ะ รูปร่างของซิลิโคนขายาว ตัวซิลิโคนจะแผ่ออกไปเป็นขา รูปร่างของซิลิโคนแบบนี้จะเหมาะเฉพาะสำหรับคนที่มีลักษณะคางที่คางเล็กๆ แหลมๆ หรือว่ามีขนาดของกรามด้านข้างเล็กกว่าปกติเท่านั้นค่ะ เพราะว่าซิลิโคนขายาวจะช่วยทำให้คางดูใหญ่และยาวขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ แต่ในคนที่ขนาดของกรามไม่ได้เล็กมาก หรือว่าคนที่คางเดิมใหญ่ หรือว่าคางตัด การใส่ซิลิโคนขายาวเข้าไป แทนที่จะสวยกลับได้คางที่ดูใหญ่เป็นก้อนกลายเป็นคางมะม่วงได้เลยค่ะ คนที่มีลักษณะของคางดังที่กล่าวมาแล้ว จะต้องเสริมด้วยซิลิโคนขาสั้น และปรับให้รับกับรูปทรงของฐานกระดูกเดิม จึงจะได้คางที่ดูสวยเนียนเป็นธรรมชาติค่ะ เสริมคางด้วยซิลิโคนขายาวเท่านั้นจึงจะไร้รอยต่อ ถูกต้องค่ะ แต่ไม่ทั้งหมด เพราะว่าซิลิโคนแบบขาสั้นก็ไร้รอยต่อได้เช่นกันค่ะ โดยปกติแล้วซิลิโคนคางเวลาที่ด้านข้างค่อยๆ บางลงเรื่อยๆ จนแนบกับฐานกระดูกเดิม จะทำให้ไม่เห็นเป็นรอยต่อค่ะ อันนี้จะสำคัญมากในการเหลาซิลิโคนค่ะ เทคนิคการเหลาซิลิโคนสำคัญมากๆ การเหลาซิลิโคนจะต้องเหลาให้แนบไปกับฐานกระดูกให้พอดีทุกส่วนทุกมุม และค่อยๆ เหลาให้ตรงปลายค่อยๆ บางลงค่ะ ดังนั้นจะซิลิโคนขาสั้นหรือขายาว ถ้าเหลาได้ดีก็ไม่มีรอยต่อค่ะ ความลับข้อสุดท้ายแผลจะยาวกว่าจริงหรือไม่ ถูกต้องค่ะ เนื่องจากว่าซิลิโคนขายาวจะมีขนาดใหญ่กว่า และก็ยาวกว่าซิลิโคนขาสั้น ดังนั้นเวลากรีดแผลจึงต้องกรีดให้ยาวกว่าปกติ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเวลาที่เรากรีดแผลและมีการเย็บแผลอย่างประณีตแผลก็จะหายเร็ว เพราะว่าการเย็บแผลที่ประณีตโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ก็จะทำให้แผลติดสนิทดี ยิ่งถ้าเป็นการเสริมคางแบบแผลในด้วยแล้ว แผลจะหายเร็วกว่าการเสริมคางแบบแผลนอกอยู่แล้วค่ะ การเสริมคางให้สวยดูเป็นธรรมชาติ ขึ้นอยู่กับการประเมินโครงสร้างเดิมของคนไข้ การเหลาซิลิโคนให้เหมาะสมและรับกับรูปหน้ามากที่สุดค่ะ คลิปนี้หมอได้ไขความลับของซิลิโคนคางแบบขายาวไปแล้วค่ะ ใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้นี้ได้เลย หรือว่า inbox เข้ามาก็ได้ค่ะสำหรับใครที่อยากจะเสริมคาง แต่ว่ายังมีความลังเลไม่แน่ใจก็สามารถส่งรูปทักกันเข้ามาปรึกษาได้นะคะ คลิปหน้าจะเป็นยังไงอย่าลืมติดตามกันนะคะ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยค่ะ